โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาสอนใช้งานบท School Life นะครับผมขั้นตอนแรกไปที่หน้า command นะครับหรือหน้าคำสั่งเนาะ โอเคครับเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาเนาะพอมาถึงหน้าคำสั่งแล้วเรามา copy อันนี้เลยครับคำสั่งก็ไปเลย แล้วก็มีอะไรบ้างดูวิธีการใช้งานได้เนาะแล้วก็คำอธิบายเพิ่มเติมโอเคครับก็ เดี๋ยวผมไปก๊อปอันนี้มาโอเคครับก็ prefix เป็น ตัวนี้เนาะ S manager ก็คือ เจ้าพ่อชมรมนะ แล้วก็หัวหน้าชมรมนะแล้วก็มีอะไรอีกมีรองนะครับผม มีรองโอเคกดเลย เรียบร้อยครับทีนี้เราสร้างขับบ้างเราสร้างขับ โอเค มาสร้างขับเนาะ โอเคเราสร้างขับ ก็คือยศที่เราจะให้เป็นรองหัวหน้าก็คือยศ assistant นะครับ assassin นะอะไรนี่แหละ ให้ผมเป็นหัวหน้าแล้วกัน โอเค โอเคครับ เราสักครู่โอเคครับระบบได้เพิ่มแล้วผมเป็นหัวหน้าแล้วเนาะทีนี้เราอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างเราสามารถใช้คำสั่ง sl club list ได้เลยเนาะ โอเค นี่เราก็ชื่อขับนี้โอเคครับก็ ทีนี้เราจะมาเพิ่มรองหัวหน้ากันแล้วก็ตั้งรูปกันเนาะมาที่หน้าที่2ครับหน้าที่2เห็นไหม ไปที่ตรงนี้ครับนี่SL ST นะ deputy นะครับเปลี่ยนรองเปลี่ยนยศรองหัวหน้าเฮ้ยตัวนี้นี่ ขับเพิ่มรองหัวหน้าตัวนี้ครับ อ่านผิดเนาะขออภัยด้วยมือใหม่นะ ตัวนี้โอเคครับก็ คนที่จะเป็นรองหัวหน้าก็คือใครครับ คือคนนี้ ตัวคนนี้ครับเดี๋ยวผมจะเอาคนนี้ไปเนาะ โอเค เรียบร้อยครับเพิ่มเป็นรองหัวหน้าทีนี้เราลองมาเช็คขับอีกรอบนึง ว่าเขาได้เป็นรองหัวหน้าหรือยัง นี่ครับเรียบร้อยครับเป็นรองหัวหน้าละทีนี้เราจะมาตั้งค่า รูปภาพกันครับนี่รูปภาพตัวนี้เนาะโอเค เดี๋ยวผมมีลิงก์รูปภาพไว้ละ เดี๋ยวผมจะใช้รูปนี้โอเคครับ เฮ้ย ผมใช้คำสั่งผิดอ่ะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลบ โอเคครับก็ต้องมียศชมรมด้วยนะผมลืม ก็จะเป็นยศAssassin ตัวนี้ โอเคครับไป ลบสองครับ นี่ครับเปลี่ยนรูปภาพเสร็จแล้วทีนี้เราลองมาดูขับอีกรอบดีกว่าว่ามันมีรูปหรือยังนะครับผม โอเค รูปมาแล้วเห็นไหมนี่ครับเรามีรูปแล้ว ทีนี้เราจะ ลบรองหัวหน้าดูเราจะลองลบรองหัวหน้าดู แล้วก็ เดี๋ยวผมจะลบคนนี้เนาะ เป็นคนเดิมนะ โอเคครับ เดี๋ยวมุบรองหัวหน้า เราสักครู่โอเคครับลดขั้นแล้วให้เป็นสมาชิกธรรมดา ทีนี้เราลองมาเช็คดูเรื่อยๆนะว่าขับเราเปลี่ยนหรือยัง โอเคครับก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรละ ก็ไว้เจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ